แนวร่วมกลุ่มคนเสื้อแดงที่ตกเป็นหนึ่งในจำเลยคดีก่อการร้ายค่ะได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งขอประกันตัวโดยอ้างว่าป่วยเป็นโรคหัวใจและได้เบิกตัวนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อขึ้นเบิกความในฐานะพยานค่ะ ศาลอาญาเบิกตัวนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมาเป็นพยานเพื่อไต่สวนข้อเท็จจริงกรณีนายภูมิกิติหรือนายพิเชษฐ์สุจินดาทองแนวร่วมกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งเป็นจำเลยที่ 11 คดีร่วมก่อการร้ายได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งประกันตัวโดยอ้างในคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวว่าป่วยเป็นโรคหัวใจต่อมาศาลอุทธรณ์จึงมีคำสั่งแจ้งให้ศาลอาญาซึ่งเป็นศาลชั้นต้นดำเนินการไต่สวนหาข้อเท็จจริง
โดยนายภูมิกิตินั้นเบิกความต่อศาลนะครับว่าถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษของวันที่ 16 พฤษภาคมปีที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้าถูกจับกุมพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีและมีอาการความดันเลือดสูงหัวใจเต้นผิดปกติบางครั้งในขณะที่แพทย์โรงพยาบาลพระราม 9 ได้นัดให้มาพบในวันที่ 24 พฤษภาคมแต่ถูกจับกุมตัวเสียก่อนทำให้ไม่ได้รับการรักษากระทั่งหลังจากถูกควบคุมตัวในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็มีอาการกำเริบหนักแน่นหน้าอกปวดแสบบริเวณหน้าอกซ้ายและหายใจติดขัดซึ่งทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีแพทย์เฉพาะทางรวมทั้งแพทย์โรคหัวใจครับ ส่วนบรรยากาศที่ศาลอาญาก็ได้มีนางสิริสกุลสายเกื้อภรรยาของนายณัฐวุฒิพร้อมกับบุตรชายและกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งเดินทางมาเพื่อรอพบและให้กำลังใจด้วย ส่วนกรณีที่นางธิดาถาวรเศรษฐ์ครับรักษาการประธานกลุ่มคนเสื้อแดงส่งหนังสือถึงศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อขอให้ส่งผู้สังเกตการฟังการพิจารณาและการไต่สวนของศาลไทยในคดีที่แกนนำและแนวร่วมกลุ่มคนเสื้อแดงรวม 19 คนเป็นจำเลยคดีการก่อการร้ายนั้น นายสราวุธเบญจกุลรองเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมบอกครับว่ากระบวนการพิจารณาคดีอาญาของประเทศไทยเป็นไปตามหลักสากลโดยพิจารณาคดีเปิดเผยต่อหน้าจำเลยดังที่ได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 172 ดังนั้นประชาชนทั่วไปรวมถึงตัวแทนจากองค์กรต่างๆย่อมสามารถเข้ารับฟังการพิจารณาคดีได้ครับ
ส่วนเรื่องการขอปล่อยตัวชั่วคราวนั้นศาลจะพิเคราะห์ข้อเท็จจริงเป็นรายคดีไปโดยคำนึงถึงความหนักเบาแห่งข้อหาพยานหลักฐานที่ปรากฏแล้วในคดีพฤติการต่างๆแห่งคดีความน่าเชื่อถือของผู้ร้องขอประกันผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนีหรือไม่ภัยอันตรายหรือความเสียหายที่เกิดจากการปล่อยตัวชั่วคราว อย่างไรก็ตามหากศาลพิเคราะห์แล้วมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ร้องสามารถใช้สิทธิอุทธรณ์คำสั่งนั้นได้หากศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยยืนตามคำสั่งของศาลชั้นต้นคำสั่งของศาลอุทธรณ์ย่อมเป็นที่สุดแต่ก็ไม่ได้ตัดสิทธิผู้ร้องที่จะยื่นคำร้องใหม่ค่ะ